เดี๋ยวมาลง DD ครีมของจูจูเน่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพหน้าก่อนเนาะ หน้าปาล์มก็จะมีกระนะคะ ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็รอยที่มันมีริ้วรอย แล้วก็สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ เนื้อครีมของ DD ครีมจูจูเน่จะเป็นสีเหลืองนะคะ เหมือนจะขาวนะ แต่พอเกลี่ยไปดูดิ ดูความเกลี่ยดิ มันเนื้อนุ่มมากแก แล้วมันก็เกลี่ยลื่นมากนะคะ แบบชอบมาก คือเราสัมผัสได้เลยจากมือว่ามันแบบเนื้อมันนุ่ม มันเกลี่ยง่าย มันแบบเหมือนอารมณ์เหมือนแตกตัวเป็นน้ำ แต่ว่าไม่ใช่อ่ะ มันแบบเกลี่ยค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็ feel ที่ได้มันจะไม่ได้ปกปิดขนาดนั้น ไม่ได้ full coverage ไม่ได้ปกปิดมากมาย แค่เหมือนแบบ มีการทำให้ผิวมันดูกระจ่างใสขึ้น และสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ย มันก็จะดูเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ เนี่ยเห็นปะ ลงไปเมื่อกี้เนาะ ไม่ได้เยอะ แล้วก็เป็นสีโทนเหลืองนะคะ โชคดีที่มันอมเหลืองค่ะ ถึงแม้มันจะขาวไปหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูเทานะคะ สามารถบิวเพิ่มได้ แต่ยังไงเนี่ย มันก็จะอยู่ในลักษณะที่เป็น sheer to medium คือปกปิดน้อยจนถึงปานกลางนะคะ บิวไป full coverage ไม่ได้นะคะ ใครมีหลุมสิวรอยสิวเยอะๆ ตัวนี้ไม่ได้ตอบโจทย์นะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบผิวปกติผิวธรรมดาไม่มีสิวไม่ได้ฝ้ากระอะไรที่ต้องปกปิดเนี่ย ก็ตัวนี้ตัวเดียวได้เลยเหมือนปาล์มเนี่ย ปาล์มมีกระแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นกระที่หนาหรือว่าใหญ่อะไรเงี้ย มันก็พอปกปิดไปได้พอประมาณนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็หน้ามันก็จะไม่ได้ดูฉ่ำ ไม่ได้ดูแมทจนเกินไป ปาล์มชอบผิวมากๆนะคะ แต่งหน้าเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้เซตแป้งอะไรเรียบร้อยนะคะ มาดูตรงนี้2ทุ่มแล้วนะคะ ดูหน้าดิ หน้าที่ไม่ได้มีการเซต แป้งอะไรเลย คือแบบหน้ายังอยู่ดีมีสุขมากๆ ปาล์มชอบสุดๆเลย จะ4ทุ่มแล้ว หน้ายังดีอยู่เลยนะเนี่ย DD ครีมจูจูเน่ใช้ดีอยู่นะ ดูดิ ดูดิ ยังปกปิดอยู่เลยเนาะ อะไรเงี้ย ดูหน้าผากดิ ยังโอเคอยู่เลยอ่ะ ไม่เป็นคราบด้วยอ่ะ มีตรงนี้นิดนึง แต่ไม่ซีเรียส เฮ้ยชอบอ่ะ ดีเบาบาง สีดีด้วย มีมันแค่นี้เองอ่ะ คุมมันดีด้วย เลิฟ